กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ พบเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะลงคลิปยาวๆนะครับผมครับ วันนี้อากาศดีครับ วันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคม 2564 ครับผมครับ สูตรนี้เป็นสูตร เด่นล่างนะครับผมเด่นล่าง เน้นหลักหน่วยนะครับ เขามาครบ ผมผสมสูตร 2 สูตรนะฮะ ทำให้เป็นเลข 5 ตัวนะครับ พยายามให้เขามาครบ นะฮะ พยายามให้เขามาครบนะครับ แต่ผมก็เน้นหลักหน่วยนะครับเน้นหลักหน่วย หลักหน่วยนี้เข้ามา 1 2 3 4 5 งวดนะครับ5 งวดติดต่อกันนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ งวดนี้ก็มาครบนะฮะ อันนี้56ก็มาครบครับ แต่เน้นหน่วยล่างนะครับ อันนี้ก็ งวดที่ผ่านมานะฮะ18หลักหน่วยก็เข้าที่เลข8นะครับแต่ไม่มาไม่ครบนะฮะ คือ เน้นหลักหน่วยนะฮะล่างมาครบเน้นหลักหน่วยนะครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับที่ติดตามนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ก็ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้สักช่องหนึ่งนะครับผมครับ เอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับช่องสัญญาไก่ย่างเป็นช่องใหม่นะครับ ก็ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้สักช่องหนึ่งนะฮะพี่น้องกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับเพื่อที่จะมีการแจ้งเตือนนะครับผมครับจะได้ เจอกันบ่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ <coughs> I love you ซึ่งนำมาแบ่งปันกันนะครับเนาะเอามาทำให้พี่น้องดูนะครับ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับเป็นเพียงการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับผมครับ สูตรเราใช้หลักแสนบวกหลักร้อยครั้งที่4นะครับ แล้วก็ บวก10ครั้งที่4นะฮะ ได้เท่าไหร่ลด1นะฮะแล้วก็บวก1 ได้เท่าไหร่ลด1แล้วก็บวก3บวก1บวก1นะครับ หลักแสนของ หลักแสนนะฮะหลักแสนงวดที่ผ่านมาก็คือ เลข5นะครับเลข5หลักร้อยครั้งที่4นะฮะก็คือเลข1นะฮะ หลัก10ครั้งที่4ก็คือเลข2นะครับก็คือ5บวก1บวก2นะครับ5บวก1บวก2นะครับ แสนคือเลข5หลักร้อยครั้งที่4คือเลข1 10ครั้งที่4คือเลข2 5 1 2นะฮะโอเค5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8นะฮะ6บวก2เท่ากับ8 8ลด1เท่ากับ7นะฮะ แล้วก็บวก3นะครับ8บวก3เท่ากับ11นะครับก็1 2 3นะครับ เวลาคิดตอนคิดนะฮะก็ คำนวณออกมาแต่ก็ไม่สามารถทราบได้นะครับว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับเนาะ แต่เขาก็มานะครับ อันนี้หลักหน่วยนะครับเน้นหลักหน่วยนะครับ ชนที่เลข3นะครับ เลข3นี่อันดับ1นะครับ ตามสูตรนะครับผม เลข1นี่รองลงมานะครับ7กับ8ชนครับชนทุกสูตร ของล่างนะครับ7 8 1 2 3นี่ ไม่แน่ครับงวดนี้อาจจะมาครบเหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่เน้นหลักหน่วยนะครับ1 2 3 7 8นี่คือเน้นหลักหน่วย นะฮะหลักหน่วยล่างนะครับผม7 8 1 2 3เน้นหลักหน่วยล่างนะครับผมครับเผื่อพี่น้องมีตัวเลขในดวงใจไว้แล้วก็ ไปหาจัดซื้อลอตเตอรี่นะครับเนาะ คลิปต่อไปผมจะทำเป็น เด่นล่างอีก2ตัวล่างอีกคลิปหนึ่งนะฮะ วันนี้ตั้งใจจะลงคลิปยาวๆเลยครับผมครับเพราะว่า อ้อยผม ก็ ฝนตกแล้ว ผมว่าจะตัดหญ้า นะฮะผมว่าจะตัดหญ้า เขาก็ยังเละๆอยู่ ซึ่งก็ เป็นการยากนิดนึงสำหรับการทำงานนะครับ แต่ผมก็ มีอะไรทำก็แก๊กก็แก๊กหลายอย่างนะครับ เมื่อวานเอารถขึ้นทั้งวันนะฮะ <coughs> จนน้องเอารถไถ มาช่วยดึงขึ้นนะครับ ขออนุญาตเสียบแบตนะฮะ ผมเสียบแบต คือ <coughs> I love you นี่นะฮะ หลักหน่วยนี่ ชนทุก หลักหน่วยนี่มี ชนหลายสูตรนะครับ ก็คือ 1 2 3 7 8 นี่ มีหลายสูตรนะครับ เน้นหลักหน่วย ไม่แน่อาจจะ ไม่ทราบได้ครับ แต่ที่เด่นๆนี่3นี่ชนหลายสูตรนะฮะ ครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ ก็ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับ ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างครับผมครับ พี่น้องที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับ เพื่อที่จะมีการแจ้งเตือนนะครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์กราบ ขอบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับที่ติดตามที่เขามารับชมนะครับเนาะก็ฝากติดตามเบิ่งๆกันไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้า ผมจะลง2ตัวล่างอีกชุดหนึ่งนะครับผมครับ โอ้ยอับอายขายหน้าไหมเนี่ย อันนี้คือสูตรที่ลองผิดลองถูกนะฮะไม่เดินก็คือไม่เอานะฮะ ไม่ใช่ว่าจะเอามาวาง มั่วๆไม่ใช่นะครับ ก็คืออยากให้เขาแบบ โอเค อันไหนที่ดูแล้วไม่ผ่านก็ไม่เอานะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ